สวัสดีค่ะ ป้าอุ๊ ชาแนลค่ะ คลิปนี้จะพา FC มาเมืองนะคะว่าอยู่บ้านป้าอุ๊ทำอะไร เป็นเจ้าของร้านแล้วนั่งอยู่บ้านถ้ารับตังสบายสบายซื่อๆหรือบ่จังซี่นะคะ จะพามาดูการทำงานของป้าอุ๊เนาะค่ะว่าป้าอุ๊นี่เฮ็ดงานอีหยัง วันนี้เราก็ได้รถของคุณ ต่ำน้อยร้อยล้านเนาะค่ะ หรือของรถของคุณแม่ยุ้ยเฮาเนาะค่ะ เพิ่นมาจอดทำ มาติดเครื่องเสียงค่ะ รถก็หลายแน่เนาะค่ะ มาติดเครื่องเสียง เพิ่นก็จะเปลี่ยนฟอนต์แน่ เปลี่ยนลำโพง เปลี่ยนอันนี้ออกอะค่ะ ก็คือเปลี่ยนชุดใหม่ แต่ก็ทำในแบบ เดิมๆเนาะค่ะ เบาะเดิม อันนี้เดิมยังอยู่คือเก่า เดี๋ยวป้าอุ๊ก็จะพาไปดูการทำงานของป้าอุ๊เนาะค่ะ ว่าป้าอุ๊เฮ็ดอิหยังแน่เนาะค่ะ ร้านป้าอุ๊นี่จะมาเฮ็ดในส่วนของเครื่องเสียงเนาะค่ะ ก็จะมีเปลี่ยนฟอนต์ออกนะคะ เปลี่ยนเป็นฟอนต์ใหม่เนาะค่ะ ให้มันเป็นจอเป็นไอ้นี่ แล้วก็จะเปลี่ยนลำโพง ประตูทั้งสี่บานเนาะค่ะ แล้วก็จะตีตู้ใส่หลังเบาะนี่แหละค่ะ ตีตู้ใส่หลังเบาะ เบาะเดิมนี่ก็จะยังอยู่คือเก่าเนาะค่ะ เบาะกับที่พิงที่นั่ง เอาแบบพอฟังเพิ่นว่า <laughs> ให้นั่งสบาย เดี๋ยวป้าอุ๊ก็จะ พามาตีตู้ลำโพงเนาะค่ะ มาเบิ่งว่าป้าอุ๊จะเฮ็ดเป็นบ่ค่ะ ช่วยกันสองแรงแข่งขันค่ะ เหนื่อยก็ต้องทนเพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง ต่อไปเราก็จะมาเปลี่ยน ลำโพงประตูเนาะค่ะ ลำโพงประตู ก่อนอื่น ขอ6แฉกหน่อยค่ะ เล็กกว่านี้อีก อากาศก็ร้อนคักค่ะมื้อนี้ ร้อนมากมาก เอาลำโพงเดิมออกเนาะค่ะ นี่คือ ลำโพงมากับรถนะคะ ลำโพงมากับรถเราจะเปลี่ยนเป็น แบบใหม่เนาะค่ะ วันนี้เราก็ได้ลุงเอเนาะค่ะ มาเฮ็ดงานซอยลุงเอ
นี่
<laughs> เมื่อยมั้งค่ะเป็นหอนมั้งนั่น สวัสดีครับ FC หน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ยบางคนหอน เมื่อกี้มันจอดเทศตากแดดเพิ่นโบขึ้นมาข้างบน
มานะครับ มารถซอยกัน
<laughs>
หรือหางูมัน
นี่น่าจะเช็คเครื่องเสียงมั้งค่ะ ลำโพงใหม่ ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลำโพงใช้เป็นของ Formula X มื้อนี้ป้าอุ๊สบายค่ะ มีคนมาทำงานซอยแล้ว
เดี๋ยวเปิดห้องยาไปเด้อ
ฮะ
เดี๋ยวเปิดห้องยาไปเด้อคุณเนาะ
ปกติถ้า ลุงเอบ่มาซอยนี่ก็สิเป็นป้าอุ๊เฮ็ดเองเนาะค่ะวันนี้ลุงเอมาซอย ก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะค่ะ ข้างหลังเหลือใส่ power ใส่อันนี้แล้วค่ะ โอ้ค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนฟอนต์ กันค่ะ แกะออกมาแล้วแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการเปลี่ยนนะคะ ควันเริ่มออกแล้วค่ะ โอ้ย ชุดสายเราก็ใส่ชุดสายที่ตรงรุ่นเนาะค่ะ ก็ไม่ได้ตัดสายเดิมที่มากับรถเนาะค่ะ ก็ยังเหลือเหมือนเดิม เราก็เอาสายชุดใหม่นี่ต่อเข้าไปเลยอะค่ะ สำเร็จง่ายๆ ต่อไปเราก็ขึ้นแผงซาวด์เนาะค่ะ เอาเป็นไว้ครอบไอ้แอมป์เนาะค่ะ ครอบพาวเวอร์เพื่อให้มันสวยงามเนาะค่ะ ทำเองขึ้นเอง หุ้มเองค่ะ ป้าอุ๊นี่จะใช้เครื่องมือได้ทุกอย่างเนาะค่ะ มีอย่างหนึ่งที่บ่กล้าใช้ก็คือหินเจียบ่ค่ะ หรืออีกอันหนึ่งเขาเจ้าเอิ้นอิหยัง ลูกหมูบ่ หรืออิหยังนี่ค่ะ คืออันนี้คือจะบ่กล้าใช้เลยนะค่ะ แต่ทุกอย่างนี่คือใช้ได้หมด อะไรอะ เครื่องมือช่างทุกชนิดนะค่ะ ขึ้นแผงแล้วแล้วเราก็สิมาหุ้มกันเนาะค่ะ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่แบบฟินที่สุดแล้วเนาะค่ะ สำหรับช่างบางคน แต่ว่าสำหรับป้าอุ๊นี่บ่เฮ็ดแล้วนี่ปวดหัวโลดค่ะ <laughs> ดมกาวหลายเนาะ อันนี้ก็เป็นหุ้มแผง แผงเก็บความสวยงามของงานนั่นล่ะค่ะ แต่ละชิ้นแต่ละอันนี้ อันนี้เราใช้เป็นงานพรมงานอันนี้เนาะค่ะ ก็จะหุ้มง่ายแหน่ เก็บรายละเอียดง่ายแหน่ แล้วก็เข้ากับงานข้างหลังเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าข้างหลังเบาะมันจะเป็นงานพรมงานอันนี้เนาะค่ะ เราก็ใช้วัสดุที่มันใกล้เคียงกันเนาะค่ะ เรียบร้อยค่ะ มาใส่ลำโพงกันค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งข้างค่ะ เหลือใส่ทวิตเตอร์ สำหรับรถมื้อนี้ก็รถอันนี้ ละลายเลยค่ะซาเล้งนี่เพิ่นก็มาติดเครื่องเสียงนะคะคันนั้นก็เครื่องเสียงชุดใหญ่
ครับ
อาจารย์ติกีสวัสดีค่ะ คุณต้อมน้อยร้อยล้าน อันนั้น
ครับเสร็จแล้ว
โอ๊ตเยาวชาแนล
ผ้าเขียวเลยครับผ้าเขียวเลย
เดี๋ยวเราเก็บงานอีกนิดนึง งานหลายป่ะครับ
ก็โอเคอยู่จ้า
ถือว่าลูกค้าเยอะอยู่นี่เนาะ สลิงยังมอติดเอาคิดว่า
ไปเคยไปเอารถไปเตรียมเราตั้งสมัยเราอยู่
อยู่กุดชุ่มบ่
ด้วยโศกเล่นร้านเราอยู่โศกไอ้ปั๊มน้ำจาก
โศกน้ำขาว
ไปเตรียมเรา
ตั้งแต่อยู่กุดชุม
เอามอไซค์ไปติด
เออ
ไม่ไหนแล้วติดตัวไหนโอ้ย สมัยเล่นเลย
กระโดดแล้วนะครับ
รู้ใช่แล้วสมัยเล่น
โอ้ยแต่มาอยู่นี่ก็13 ปีละ
แม่ครับโดนไปแล้วโดนเพราะเขาเถ่าเตี๋ยวเลย
ว่าได้เท้า
เดี๋ยว
เฮากะลองเสียงส่งรถคุณต้อมน้อยร้อยล้านเนาะค่ะ มาลอง เสียงเลือกลองเครื่องเล่นกันค่ะ ก็ ขอบคุณคุณแม่ยุ้ยนิลุยชาแนลนะคะ แล้วก็คุณต้อมน้อยร้อยล้านเนาะค่ะ ที่ไว้วางใจให้ร้านของป้าอุ๊เนาะค่ะ ได้ดูแลระบบเสียง ในรถของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็จัดของ Formula X ชุดใหญ่เนาะค่ะ คุณต้อมน้อย ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ไว้วางใจให้เราได้ดูแลเนาะค่ะ เราก็ลองเสียงเพื่อส่งรถ กันค่ะ ป้าอุ๊ก็ พามาเบิ่ง งานที่ป้าอุ๊เฮ็ดนี่แหละค่ะ ก็เป็นแบบว่าจั่งใดล่ะค่ะ เป็นแม่บ้านด้วย แล้วก็เป็นช่างด้วยเนาะค่ะ ก็คืออยู่ร้านอันนี้เจ้าของ เพราะว่าตั้งแต่เรียนจบมาหรือแต่งงานมาจั่งซี้ ลุงนมเพิ่นก็บ่ให้ไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะ เพิ่นว่า มีร้านมีกิจการเป็นของตัวเองก็ให้เบิ่งให้ดูแลร้านอยู่นี่ล่ะค่ะ ป้าก็เลยได้เฮ็ดได้เห็นช่วยกันไปนี่ล่ะค่ะ สิอยู่ซื่อซื่อก็จักจั่งใดเนาะค่ะ เราก็สามารถเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้อยู่ก็ ช่วยกันไป มื้อใดที่ลูกน้องบ่มา ลุงเอบ่มาช่วยงานจั่งซี้ก็เฮ็ดช่วยกันสองคนนี่ล่ะค่ะ สีทำได้ทุกอย่างนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องป้าอุ๊ ชาแนล นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีนะคะ